สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองเงาครับสุขุมทุกคนครับวันนี้ครับผมโดยทีมงาน
เสี่ยท๊อปครับสวัสดีครับ
เอาแม่เพื่อน
สวัสดีครับ
<laughs> ทีมงานใหม่ครับวันนี้ครับแต่ว่ากันถ้าขางกับแมนเบิร์ดครับเสือหอยเสือหอยกันอยู่นี่ครับ เสือหอยผู้หอยครับกาตาสุดยอดครับ <laughs> วันนี้กินยังวันนี้บอกพี่น้องไปดู
กูว่าต้องหัวขนาดละ
กินหมูทะครับ
ซี้นดาด
จีนดาด
เอ้ยมึงเอาปลาเขามามึงเอาไปไหน
เนี่ยด่านั่นที่เขาอื่น
ดาด
จีนดาดจีนดาด
ซี้นดาดเนี่ยซี้นก็เนี่ย ซี้นก็เนี่ยละ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเอาเฮ็ดเอาโหลดให้พี่น้องเบิ่งโหลดวิวเลย
พี่น้อง
มันเป็นน้ำลายแตกแล้วว่าจ้าคือ
คืออยู่
อันนี้เป็นเรื่องย่างขึ้นว่าน้ำลายแตกว่าสัน
หมูเสือ
พี่น้อง FC มันหลาย
ว่าแดงย้อนหน้ามันดีดีวะหมูแดงอยู่เลย
เมียนน้ำ
ว่าอยู่หนังมือแดงๆเลย
น้ำจิ้มกูแซ่บเชื่อกูเดี๋ยวไปกินน้ำจิ้มข้าวเปล่า
วู้มาโหดแท้จิกเอียงนี่คือ
หาขี้ริ้ว
ไปเรียวพอยัง
อู้ยังคือมาหมด
เป็นทูมันเบิร์ดแล้วได้สู
มากินเองตีน เดี๋ยวพอซะ
เอาแม่เขาก็ทวงที่ว่ามันเบิร์ดแล้ว
เอาน้ำมันเอาใส่ขึ้นแม่บัดนี้
ตามมันนะ
เอาน้ำมันออกเฮ็ดจังได๋ล่ะบัด
แต่ถ้าใหม่ไม่ได้ดิบ่ได้คัดแล้วมึงเจอแล้ว แต่ว่ากันที่บ่เบิร์ดกูลองเนาะคือเสียหาหาขึ้นหมดแล้ว
หลายๆหลาย
บ่ห้าเสียเขา
นะครับขอฟังมึงเอาหนึ่งคว้าได้กัน
ถ้าสุกมาสุกมันกินหมดได้เลย
สีผสมอาหารนี่สูไม่โมเมนต์เขา
สุกแล้วนี่แข็งนะ
กูตลกลุง
มันถูกแล้วไอ้ลีเลย มันถูกว่าเมื่อก่อน
น้ำแรงน้ำแรงน้ำมันแรง มันกินตี
กินเข้าไอ้น่ะกินกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเลย
กินอยู่ไสมื้อนี้
เสียน่าเสียท็อปครับ เอาน้ำให้เสีย
กินน้ำแล้วหมอหัว
แน่น
เอานี่เอาตะเกียบ
เอากินเนี่ยอย่างที่น้ำก๋วยเตี๋ยวบ่
พาเลยตัวนี่หมูนี่ไง เมียน ขี้ข้านหาเนี่ย
ใส่แหละ
เดี๋ยวเขากี่ขาด
เอาขึ้นได้ดิ
กินไม่พูด
ใส่เกี่ยวเขา
แม่เอ้ย
กูตอนมึงไง
นะ
จับเอามาเบิร์ถุงแล้วเถอะแข็งขนาด
แล้วก็อันนึงข้างหลัง
ห่อแห้งเนี่ย
นี่
แม่
เบิดแล้วท่านเบิด
พักลงในที่
นี่พักกัดไม่พักกัน
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นเห็นเห็นไอพี่น้องเบิ่งโหลด เฮ็ดเอาโหลดนะ
นี่ครับ
เอาแต่เอาลง หน่อยเอาลงเอาลงถอนพักฝึกคือแปลนเลย ไม่ได้กินเอาลงดิ
ไม่
เออลืมซื้อสิน
ว่าเป็นไง
นี่
ใส่มีถ้วยเป่าอยู่บ่
นี่
ตักมาพี่ดู ตักมาพี่เอาตักมาเส้นน่ะมาพี่
แม่งหมูจมน้ำเสียเลยวะ ไม่ใช่ว่า
มึงจมน้ำเสียเลย
เออต้องจมร้อนเป็นเสียเลยละ
เขาลืมซื้อสินมา
อันนี้เขาเสือหอย
ของครับ
เดี๋ยวซีอินน้ำลงซื้อซะเถอะ
ซื้อสิน
ทำละ
บ่บ่ห้องบ่กินเสียนเฮา
กินเสียยังกินหมูกระทะดีกินยังเสร็จ กินไม่กินเสียกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
บ่นั้น
อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เรื่องซื้อสินร้านเหรอ
กินมาม่าเพิ่นซั่นแหละ
หัว
หมดหลายเสียได้มันมีหลายเสียนต้องเสือเนาะ
เอาไป
เอาลงเอง
โจ้ไหม
จุนะจุเนื้อย่างนะ จุแบบดิบๆนี่
บู
ชูโซ่พี่น้องดูดิ
ศูนย์นี่ศูนย์หันครึ่งนี่เนี่ย เนี่ยตอนใหญ่
อู้ใหญ่โพดตะยานพะโล
เสือเนาะ
สีดูล่ะสีได้อยู่
ว่ามันคืออัดหูเขาเบิดเลย
ได้อยู่ บ่มีหรอกคง
หูตันดิ
ยังคือหูพูดจังยัง
จักหูเสือ
ลายลายนับมึงจีละ
โอ้
ตีนตีนตีน ตีนไก่
บ่ได้ล้างนะ
เอาเลยกู
เทียเราดิกินก่อนละ
โซ่ได้ดีนี่หงทองนี่
มาล้างแล้ว ก็ล้างมาเห็นแล้ว
กินหงทองโซ่ได้ดีเนี่ย
หงใส่
เกี่ยวเกี่ยวเขาดิ
แก้วซื่อ
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาให้กับมือเกี่ยวนี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้งโลกเกี่ยวบ่ได้ล่างมึงส่งละ
คักมัน
ๆเออนั่นล่ะสั่งมัน จุลินทรีย์ล้วนๆมันจะวิตามินซีได้จุลินทรีย์ ไปเรื่อยๆ
ไปแห้งหาแห้ง
นี่เข้าเอง
จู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 
บ่เหลือเฮาอิ่ม
ตามเอาใส่กล่องเนี้ย
เฮาอิ่มน้ำเลยดิ
เราใส่กล่องไหม
อืม จะบอกว่า
เอา เอาแจ็คแล้ว
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยวะ
โอ้ยคือขีบบ่ขึ้น
ให้บอกได้หน้ามูเนี่ย
ให้บอกให้บอก
เนื้อผมดำ
โอ้ยแรงแรงโพดแรงโพดแรงโพด
ผมดำ
ที่มึงเดี๋ยวดิปากมิ้น
ผมขาวครับ บุหรี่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 
อันนี้ก็แรง
บุหรี่ที่นั่นบุหรี่
แต่ว่าบุหรี่
ต้องอยู่อย่างเรื่องของนี่
โอ้ตอนนี้ เส้นบอกยังกับว่านะ มุ้ยปลาหมึกบ่ค่อยสับ
นี่มันก็ได้เลย ผมความ
เดี๋ยวเฮาตอนนี้
มันยังก่อน เอาลงหาวิเอาขึ้น
มันเป็นเหนือดีไปไปไปเนี่ยโลกเขามีเอาขึ้นมา
นี่มัน
อย่าหอนดิ
มันมีเหลี่ยมแร่ด้วย
อย่าหอนดิหาวิเอาขึ้น
มันบ่โฟกัสว่ะ
มึกดองกู
โอ้โฟกัสเลยเว้ย
อืม
ตอนไหนโหด
ตอนหันคืนดิ
นั่งไกลๆ
เรียบร้อย
ตอนนี้ไง
พี่ เสียวที่ละ
นี่โฟกัสมานี่
มันสูง
แซ่บๆครับในที่แหละ
บัวเสียวมัน
มันสุก
บอกพี่น้องเขาแนวยืนนะ
เสียวถ่วมเลยเนี่ย
นี่ จิ้มครับ
แต่ภาษาก็ไปอุ่นนุนเด้ออ่างเปา
อังเปา
ละละ
นั่นละละมองได้กับจักหันละหันละดิ
ละละละ
แมน
ให้เบิ้งครับให้เบิ้ง
บ่บูเลยบ่ได้เลยดิพี่เท่าใหญ่พี่ได้กัน
เราจริงๆตอนมาตรฐาน ไปขึ้นไม่ดูโอ้ สื่อถือมันเป็นเรื่องที่ดี
กินโซ่กล่องไปหนึ่งที่ อ๋อคือ แค่เตียงเราพี่
เหนือหันครึ่ง
เดี๋ยวไป
เบิ้ง ตอนเดียวเต็มกระทะ
เที่ยวขึ้นเลยนี่หัวขึ้นเลย ชุดเลยนะชุดอะไรนี่ชุดอะไรนี่ ไปบู
อิ่มแล้วลงได้
เดี๋ยวเขา ถ่ายอันนี้ลง TikTok
กินแบบก๋วยเตี๋ยวเลย
แบบบุฟเฟ่ต์
เด้อเด้อเด้อ
ให้เบื้องหลังบ่
ดูตอนใหญ่โพด ยัดเข้าปากได้อยู่บ่นี่บ่ได้เว้าเอา
มันเป็นมาข่อยบอกได้อยู่
มันบ่ค่อยเว้าเด้
จะบ่เว้าแล้วไผเว้าดิ
จะบ่เว้าสิไปไว้สิเว้าดิ
กูนี่ฮอตดอกบักแกถุง ย่อม
เพื่อกิน
กูดีกว่า
นี่วะ
ยำถุงเลย
เดี๋ยวไปคุยกันแล้ว ทุกคนกินได้เด้
มาดูครับ
เด่น
เขาจะกินถุงลงไปหมดเลยดิ
กูว่าเนื้อปลาแล้ว
ตีมือทอบขนาดว่าอย่าเอาอย่าเอา
ข้อดังปิงปิงปิง
น้ำแข็ง
กินเห็ดกินเห็ด ทุกงานมากินขนาดบ่ดอก
เห็นยังกว่านี้ครับ
เห็นแข้งแข้งหรือเจ็บเลย
ให้ชิม
สวย
มุกบนนี้มุกบนนี้
มุกอยู่วะ
ไว้วันนี้
เขาความนี่เลยล่ะเขาความให้พี่น้องมึงนี่แหละคือมือ เล่นมุกเองเฮ็ดเองเฮ็ดเองเลยนะ
เดี๋ยวหันครึ่งหมอ
เลยเพื่อน
นี่เป็นไงพี่
เดี๋ยวจะมือ
ไม่กินอยู่มันน้ำบัวเลยนะครับ
จะคนมื้อนี้
นาอยู่เขาบอกกล่องน้ำหมดไหม
6 คนครับแต่เขาบอกเขากล่องน้ำ
เขาแล้วเนาะเห็นบ่สุ
ว่าเขาจึงได้นั่งอยู่นี่
เอาไปเรื่อยๆเลย
แต่ปามยิ้มเป็นกล่องเนี้ย เห็นฟันเหลือง
เบอร์
ทุกคน
กระดาษ
โอ้
เสียทุกคนเสียขา
เสียผู้
เสียตา
ผู้หอยแล้วเนาะ
แข็งไง
เอาอะไรหมอเดี๋ยว
บนจวนแล้วเขา
ไปจัง
ผู้หอยกระตา
ยำยำ
เสียหอยเสียท็อปให้มันเป็นเสียผู้เดียว ให้มันเป็นเสียผู้เดียวซะ
มันรวยเนาะมันเสียไปเดียวเลย
ให้มันเป็น ผู้เดียวล้วน
ลูกโรงพยาบาลน้องลูกบัวน่ะ ลาเคยครับลาเคย
ฝาก TikTok นี่เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งอยู่นะ
ติ๊กต็อกเลยครับ
ตอนนี้มึงดิ
ตอนดังๆดู
ติ๊กต็อกเลยนะครับท็อปหล่อ
ถามว่าติ๊กต็อกเขายังไหวอยู่
จะติ๊กหลายเดือนได้เสือ
มือว่านนะติ๊ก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 ต็อก
ไปได้บ้างเหรอจะได้บินอยู่
มันนี่หมดแล้วเช้าหนาวแล้ววัว
ว่าอีก30ตัวอะไรนี่
แล้วเร็วบ่
ล่มเบิ้ลกว่าเลย
ผู้ได้เป็นผู้เหล่า
เรียนผู้หนาคนน่ะ
เจ้าตาบ่
เสียท็อป
เดี๋ยวเราจะมาเลี้ยวซ้
ว่าเอาหยัง
บ่เลี้ยวซ้
ำตามเราไปกันแล้วดิ
ำกาตาบ่มาบ่เละ นั่งเล่นเกมเสือ
ขนาด30 นาที พักแค่นี้ที่
ยังไงนะครับบึกเสือนไปละ30 นาที
ไอ้น้ำ
ลงลง
หมอ
ก็
เข้ากับเบิร์ดคือกันเนี่ยน่ะ
ตอนเราเกี่ยวตะเพิ่น
มันแข็งใส่นะครับ ใส่เลย
เป็นมันเนี่ยมันจะอย่างนี่
อีสิมื่นตีดิ
มันนี่ตีนไก่ขึ้น
ดูไก่คิดว่าใครเนี่ย เอา
กูเอาเอง
นี่
มาบุญหัว
ของเฮา
บ่มีบ่
เอาไม่ก็ได้
มีบ่ตีนเอาไป
บ่เอาไม่ก็ได้
แย่งมาตีนมาเนี่ย
แย่งมาตีนเลย
ยังตีนเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ยังตีนมาดิ
ลงแล้วเอาลงแล้ว เอาเป็นไม้
เด้
แย่งมาตีนกันได้ยัง
เฮ้ย
มอนี่ซุ่มนี่มักสีชมพูบ่อัน
มาเอาสีแดงมาเลย
ผมเป็นยังอันนี้มันอ่อนสุดละ
บ่
เดี๋ยวนี้เอา
เอาเอียงแบบ
หอมันจะต้องปิดเลย
หมูงาดำอยู่เลย
มึงอะดำบ่ได้เลย
ดังเป้งเป้งเป้งเลยควะ
กินน้ำแข็งกินน้ำแข็งแต่ขวบขวบ
กินได้บ่ดีเลยนี่
ตอนเขาจะกินดีนะเนี่ย
เท่ดีล่ะ
กาตาเบือจัด
เลยอยู่หนามได้เย็น
เอาจิ้มมาในที่ห้องกระตะ จิ้มอันนั้น
เสียบด้วยเจ้าอันจิ้มกู
ลุงมึงเห็นก่อนเนี่ยว่ามึงเห็นซื้อ
บนตอนนี้ซื้อตามไม่ครัว
บ่ ต้องเห็นแล้วมึงว่าไว้เนี่ย
ต้องเทเสียบวันนี้
จะบอกซื้อของให้เอาที่ละเดี๋ยวเสียหายดิ
เขาบ่ได้ใจ
ตอนนี้กูหันดิ
ใจไม่สือเขาเนาะ
พักเอามาอย่างวะ
โซ่กล่องโซ่กล่องโซ่กล่อง
จังมาสู้ เนื้อไม่กิน
เอ้ากูโฟกัสวะ
กดน้ำเขาอยู่ได้กดเดียวสู้เขาหาน้ำได้เนี่ย
เสือมันเผ็ดนี่เฮ้ย
ใส่แก้วมึงเสือ
ตัวไปก็พอก็ต้องหุ่นด้วย
นี่
ได้บักตา
ปวด
เนี่ย
เหนื่อยยังคือเป็นแนว
เคี้ยวดิ
ที่น้ำแดงอยู่บ่ บ่มีกุมารทองแถวนี้ กาตายังเป็นกุมารทองอย่างน้ำแดง
เงินโปรเจกต์เขาเดินทางมา
โปรเจกต์แล้วเขาเดินทางได้เขาแบก
ASMR
ก็สิไปเฮ็ดอีหยังแหน่ก็กาว่ามื้ออื่น
เสื่อมเรียกแล้วกาตาไหม
นี่แนวเสื่อมนี่ก็มีเลย
แล้วเราบ่อยากเห็นเราบ่อยากเห็นอยู่ที่นั่นเราก็จังหวะ
เอาให้ไปดูไล่มันเปลืองไฟ
ไป
เวลาเห็นเพื่อนมันแล้วด้วย
กูอยากจะบริเฮ็ดซ้ำ
ยังก็บ่ได้เห็น
เออ
กินมาม่าบ่
กินมาม่า
กินตกมาหมา
นั่งกินต้มมาม่านี่แหละว่าเนาะนั่งสดมาม่าโคโค่เลย สดไปสดมา4 ทุ่มมาสั่นงงเลย
เลิกคำเสมอมีแต่แนวอี
ยังอีก
ยากอีดีเด้ ใส่เงินหลายพอนี่
เออสิจงไปเห็นเอาตัวเนาะ
เนี่ยเวลาปีใช้เงินเนี่ย
เทิมมันผีมันเทิม
แม่นอยู่ตามเลยมัน
เทิมใส่เงิน
มึงยิบเกี่ยวเลยไม่กูบอกหนามกูยังเรียนจบดิ ยิบไม่เกี่ยววะ
กูอยู่บ่ หมูชมพู
บ่บอกไรครับพี่น้องมันนี่ กินอย่างเดียว
หิวเขา
หิวเข่า
ไม่ได้บอกน้ำกล่องเลย
เออบ่บอกครับ
มีแต่เฮา
เขาอย่าง
มีแต่เฮาได้โฟกัสน้ำกล่อง
เออโฟกัสโฟกัส
เนี่ยตัวแบบไปดิ
โตแบกไปมานี่
ตัวไก่ดิ
โตเปิด
เดี๋ยวเขาจะเอาลง
มื้อนี้เฮ็ดคลิปเปล่ากันแล้วบ่แม่น
เออคุยแล้ว
มันรู้แล้วว่าก็จะเอาลงมาหั่นกินจ่อย
มื้อนี้มึงเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปเปล่ากันแล้วบ่
แม่
อืม
เดี๋ยวมานี่ครับไปหมูจำหน้าเลยตัว คนหมูใส่ตัวน้ำดิมเลย
ยังก็ละ
ยังเขาไม่นะเขาไม่เลย
ๆคุณหมอ
น้ำบ่ถือดอกนะมันหนัก
เขาไม่นะดังเดือ
บอกให้เฮาให้เฮานี่
ตัวแบบ
ตัวแบบต่อ
วันนี้นะครับ
ตัวแบบ
แม่งขวมพักเพื่อเต็มมืออยู่แถวนี้
กินเอง เอามากินมาบ่สุกก็เอาไปกินได้ผัก
เนาะแต่จริง
มันต้องมีวิตามิน
ตามจริงเขาไม่ได้กินเนื้อสุกแต่ว่ากินมา
แม่นบ่
ก็ตลอด
หมูคือกินให้มันสุกแต่
เนาะก็เว้าไปเนาะ
คือมึงกินดิบเนี่ย
กินด้วยแหละ
อันนี้มึงดู
จูที่ล่ะกู
โอ้โห จูหรือมึงคนเดียว
ต้ม
กินตามบ้านตอนนี้
หาเครื่องหาเครื่อง
แต่ว่าคือ
ไอ้เหี้ยตับกู
มันเป็นตับเด้อ แม่นอยู่เว้ย
ไตสัน
บ่แม่นมันเป็นไข่หลัง
บ่แม่น
ไอ้หลังกูก็ยังมาเสียไปเสมอ
เนี่ยสั่น ตับมาแล้วนี่แพงนี่
ตับตัวนี้
เอาเบิ่งดิตอนมึงใหญ่ผมเบิ่งดิ
ร้านนี้แซวได้พี่น้องไปเลยจัดการ
กู
มึงเนี่ยผม
ว่ากูไปซื้อกับปาล์มนี่แหละอีหยังก็
เอา
ร้านได้เสียบมาสันถามอีหยังกับปาล์ม
ถามกู
อันนี้
บ้านซ้อนกับบ้านนี่ได้เสียบ
อันนี้ย้ำเนี่ย
ฮะ
ไอ้ไปกาตอบเนาะ
นี่บ่
เออ
ไอ้มึงมีตอบไม่บ่อย
ว่าคันแม่นกูบ่จักแล้วครับ
ผมกินเป็นโคราชแล้วอยู่นี่วะ
บ่จักแล้วครับคันร้านได้ไฮไลท์ผมว่าร้านไหนแล้วครับเสียไม่
แซ่บแซ่บน้ำจิ้มจะไม่เอาเองหรอกดิไม่อยากให้ไม่ให้ร้ายมา
โอ้ครับ
ปัญญาเคยไม่งานแท้เดี๋ยวนี้
เนาะ
ว้าเงินแพงก็ได้นี่เงินแบบปิววันวันนี้
ถึงปัญญาดูพระทาเพิ่นเบิ่งน่ะ
เอาอยู่
ซิงโฟกัสอี
ฝากถึงปัญญาเนี่ยตอนนี้หางานมาเห็นเลย
นั่งไกลพวกกันบ่ได้
โอ้โห
ตอนนี้เฮ็ดสูได้ตอนนี้
โดน
โอ้สดน้ำ
มาซิกนี่
ตอนนี้สู้ได้นี่
ซิกปั๊ม
หมูเฮิมครับ
อีกดู อีกบ่ได้หรอก
สีบุได้อีฟัวคันมาสูก่อน
ได้ ฟังหลัด
บ่ได้อีคันมาสูก่อน
อิหยัง
โอ้ยยังดีสี่กูทำ
อย่าไปสีมันนะ
โอ้ย
ใส่เบิดตอนโลด
ตอนหนึ่งครึ่งหมวน เกิน
ปวดอี
แต่ไก่มันยังกินเขามันยังบ่เก็บเปลือก มันยังกินอยู่
เนี่ยละไก่
เข้ามามันไกลเลยครับคน ตาที่เชาใจพ่อเอาทอมเมื่ออยู่นี่
เอาขอพักนี้นะครับ
เอาไก่เป็นหน้าขั้นไปเกามาโหลดที่กูเดี๋ยวกูเอาเมื่อเองกูสิ กับพูดบ่มีเลยครับขอแน่หนึ่ง
เบิด
ขอก็อย่าเพิ่งกินเอาไปซะก่อน
ตุ่มไว้เดี๋ยวเสีย
ที่ ที่หน้าที่หลังอยู่อ่ะเออนั่งด่ากินนอนที่หน้าที่หลังนี่
ผู้ใด
ก็ถามหาซื้อเขาบ่เห็นเนาะเฮียวางในสันเขาก็ว่าสิไปละตัวไปเฮาบ่ไปสัน
อันนี้กูลงหลายรอบเลย กูว่าได้กินอยู่เลย
เออเอามาให้เฮานี่สิ
เอาลงเลย
เขาว่าสิไปเลยตัวว่า
เฮาว่าสิไปละตัวไปเฮาไปสัน
เฮ้ยพวกมึงอยู่อะไรภาษา
ไอ้บอกให้กินก๋วยเตี๋ยวสิ
เออ
อย่าเถียงกันดิล่ะอย่าเถียงกันดิล่ะ
เฮาก็ เจรจาดิเว้าบ่เขาฮู้บ่ได้ดิ เขายังล่ะบ่พอฮู้เขายังสั่นเขาปากว่า บอกแล้วยิ้มที่นะว่าเขาปาก
ซื้อมึงตั้งสติก่อนหรอก
ตั้งสติก่อนสตาร์ท
ล่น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 ห้ามท่วมนะ
ทำตอนนี้พูด อยู่นี่นี่พักเปลือยเป็นโลอยู่นี่
ยุ่งลง ยุ่งลงอย่างเดียวเว้ย
เอาละเอาละพี่น้องเอาละเอาละพี่น้องไม่เอา เอาละพี่น้องไม่เอา
มันมีถุงหอมบ่นี่
มีเลย
มันยังงาม
โอ้ยมีน้ำหลุดหมดแล้วงามพายุ
มีแล้วเนาะมีถุงหน่อยได้ตัว
มี
แม่น้ำฟังกูหล่นหมดเลย
ว่ายังจะจิ้มยากกับดังกูแล้วฮะ
แมนด็อก
งานเพื่อนตา
ไม่ถุงไปกินนะ
ทหารหนาใส่กล่องเนี่ยเพื่อน
ตามชิรัวผลนะ เดี๋ยวจะว่าไปตัวเขาอีกเหรอ
อย่าเอาลงเด้อตอนนี้นี่เด้อ ไปตัวเขาอีก
ตัดลงเบิร์ด
เขาไปจื้อนาได้ทะเลาะกันหน้าเป็นบางทีตัวมันตัวหลูเขาก็อยู่อีกแล้ว
กองเฮาตัดบ่ได้ได้กองเฮา
ตัวได้หรือได้ยินแต่เสียงให้พี่น้องมึงนี่
โอ้ยมันจะว่าเป็นข้าวแก้วครับพี่น้อง
เอาซองกองไปซองไปบอกไปน่ะได้ยินแต่เสียงน่ะเสียงหอยไม้ซองเสร็จ
หลายอยู่หา
หลายกูหันเนี่ย มันปลาเมซอนมาอยากดี
วันดงพญาเย็นเคยเห็นอยู่
ลงมาใหญ่
เห็นแต่หนา
นังในหอยอยู่บ่ดี
หรือมันในหอยทมิฬ
ตัวเขาจะว่าเบาคือเบาบ่เศร้าจังเทื่อยังบ่อยากเห็นหน้าเด้สิว่าเนาะ
มันจะเห็นเขารักรอเขา ไม่ตัวผู้สาวคือบุกตาหรอก
ห่วย
ถ้าเรา
มาจากไหนโอ้กูนายหมู
โดนโดนโดน มันขาดบัวมันบัวขาด
ขาดเนี่ยขาดเนี่ยนึงกระทะบ่เยอะเลย
นี่ แบ่งออกเลย นะเนี่ยนี่
อู้ยใหญ่เนี่ย
แบ่งออกนี่มันแบ่งออกได้อยู่ได้นี่มันหลายตอนนี้เลย
พอสักวัน
สูหมูแมงชีมันบ่ได้กิน
ไม่เกี่ยวว่าง
บรรยากาศเริ่มเย็นอยู่บ่นี่
นอนเย็นครับพี่น้อง
นั่งนอกบ่ได้ จูดึงอยู่ดึงอยู่ในจาน
โอ้ยเดี๋ยวอาจารย์ได้มันอยู่บ่สุกกันดิ
ดึงไซรถดึงรถหน้า
ข้าวอย่างเดียวเลย
จิตกู
เอาอยู่บนรถไถปอดนะนี่เดี๋ยวเอารถไถปอดมันนั้นมาดึง
เอารถกุ้งรถเกี่ยวนะใส่เลยพ่วง
กระถางคือส่งผิด
สีสีว่ามันหิวเหรอ สีสีอะไร
เอาหนามไปห้องนี้จีตีหาแก้ว
หนามบ่มีอยู่นี่
หมออยู่อย่างทวน
น้ำแข็งอะไรอยู่นี่
สวยสวยสวย
เย็นพอดี
พอดีพอดี
หอนหอนหอน
เอาเรื่องของฉันตรงนี้แหละพอดี กินจะบัดนี่เหรอเอาตั้งมาลาย
หอยอีหยังนี่ อุ้ยตอนเดียว
ว่าเป็นพี่กระซื้อเว้ย
หอยเป็นพ่วงเลยดิ
วันนี้
กินได้อยู่บ่ตอนนี้
เดี๋ยวเขาลากเขามาเบิ่งชีวิต เห็นมึงมาได้หัวอะไรอยู่
เออก็ดีเลยล่ะปรับปรุงปรับปรุง จักร้านใดบ่ขอบอก
น้ำดูเลยตาเขาสาม
เขาจะจำหน้าบ่ได้ต้องไปซื้อเลย
บอกเสียงยังได้ออกเลยในต้นคลิป
ใส่แม่ดิ
ขอลอง
บอดตัวคุยทำไมตัวนี้
น่ารักคือเรื่องผู้สาวใส่แมส
กับซ่านี่แม่
แต่ว่าขอลองจะถอดเมียดบ่
ขอลองจะสอดแมส
ถอดเมียดมานี่ห้าเลยได้ตี เออเธอบุหรี่ผู้สาวเกิน
มืออาตาแล้ว
สังคมบูลลี่มั้ง
สังคมบุหรี่ผู้สาวเด้
มืออาตาแล้วให้เขาเป็นลม
มึงเลย
โอ้
อย่าไปหาบอกอย่าเขาฟังถ้าเขาเกลียดได้กาตา
ตัวน้องก็ไม่ล่มมาสั่น
ขอลองจะถอดแมสอย่าไปหาบอกได้เขาเกลียดเลยผู้เคยได้เทือนหนึ่ง
ขอลองถอดแมส
ขอลองจะถอดแมส
มาใส่ไอ้ยองมันดีที่บดดาว
ยองเลย
น้องเขาเนี่ยนะ
นี่มันยองนี่
โอ้ย
เขามือเขาที่ใส่บ้องหูเขาดิ
โอ้ย
เสือก็โหดหลายเลยเสือ
มือนั้นกักยังอยู่ซื้อตกกักซื้อ
กลับมางง
งงเลยกักกระได
ไหว เป็นยังไงเนาะ
แต่หันหน้าหันหลังเลยมึงตบกูอย่างไร
อารมณ์มันก็หลัวเนาะ
ตกซื้อด้วยวะ
เขาหลวก็หลวดิ
ไม่หลุนของใจดิ
มันเป็นอหย่างว่าบัก หัวหน้าวะ แบบซึ่งไง
ถ่ายคลิปน้ำเอาพื้นน้ำไป
เอาล่อง
อุ้ยเดี๋ยวสิบอกหัวหน้าย้องมาเบิ่งคลิปนี่บ่ตัด
เบียร์เขาเบิ่งเลยนะ
บ่มีตัดออก
เอ้ยกูถามซื้อๆซุ่มสูแล้วเป็นคนบอกพื้นเอาล่องรถ
บ่ ผู้ใดถามกันผู้นั้นแหละได้สิบอกอันย้องมาเบิ่งอยู่อย่าหาบอกอื่นมันด้วย
เห็นว่าหัวมันเป็นยังไง
โอ้ย
มันยังมันดูแลยากกูน่ะบอกซื่อ
เอาน้ำเขียวดู
ให้ใจเกเร
แต่ว่ากูบอกให้มันมันดูแลยากเด้หัวมันน่ะ
บัวเหลียวแต่คนนี่เห็นอยู่บ่ส่งรถแห่บ่เห็นเป็นอีหยัง
ว่ามันผมมันบ่เห็นแล้วมันนอนกูเบิ่งล่ะ
มันแล้วแต่กรรมพันธุ์น
ว่ากูว่าแนวอื่น
เอ้ยมันถ้ามันตัดสั้นน่ะรักษา น่าสิอันนี้
แม่นหาตัดสันรักษาง่ายอย่าสหัวน่ะใส่มันถือ
กูนึกว่าเด็กเขาไหมเว้ยที่เหล็กตอนเธอตัดสกินเฮดไปเนี่ยไปเนาะ
ว่ามันเฮ็ดผมบ่เห็นแล้วมันนอนกูว่า เบิ่งอาการแล้ว
บ่แม่นบ่แม่น
อันนั้นก็มกคือกันแน่อันเสร็จผมบ่แห้งกูหุนหวยอีหลีบ่ได้เลยกูถ้าผมบ่แห้งนี่บ่กล้าใส่เสื้อ
มันสิ มันอับมันอะไรมันก็เป็นแล้ว
ปอกหมอนบ่ซักบ่อยาก
ห่วย
กีบไปใส่มือนี่ห้องกีบขึ้นนี่
อัน นี้กักดูบาทดิ
ว่าตู้ไปหมูทำตัว
หมอนมาซักก็มาเลย
เห็นว่าก็ได้
เอาอีหลีได้ปอกหมอนบ่ซักลองมึงนี่
พิมพ์
คำสั่งอยู่บ่
คนไหนยังมาเรื่องดิ
ว่ากูเคยมีหลังแล้ว
คนไหนยังมาเมืองด้วยคนไหนยัง
แนวดูแลยังไงก็หัวมันเทให้มันเปลี่ยนเนาะ
บอกหมอนมาซักไว้
บ่เข้าใจดิ
เสร็จบ่หัว
บ่ วิจัยวิจัยวิจัย
เขาลืมเซ็นเบิ้ล
มันเป็นฮอร์โมนน้ำเด้โอ้มีหอนขนบาดนี่ไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยวด้วย
L3
ฮะเกี่ยวแล้วเนาะ อันเธอมันยังว่าฮอร์โมนมันแห้งเนี่ย
เกี่ยววะ
หืม
คนฮอร์โมนแห้งเนี่ยเป็นเบิดเด้อ
ยัง ว่าเป็นน้ำมันตกหนาวใช่ไหม
นี่อันใหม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 ่
เดี๋ยวเขาต้องอย่าง
ก็หนาวแต่น้ำมันนะ
อันเก่า
เออเอาให้เส้นเอาให้เอาเด้
อย่างที่ละอันเสือ
เอาไปโหลด
อย่าบอกได้เกงในบ่ซักหำยังเป็นขี้กาก
เอาไปโหลดชุดแล้ว เออมันอับดิต้อง
กูเมื่อย
พี่ยังไงวะ
ว้าหลีกางเกงไหนซื้อ
เออ
ไอ้พาเห็น
มันไปยังไม่จะผลิตนะกูเบิ่ง
ไอ้ละพาเห็น
แต่กูยังเคยเห็นเด้ตอนไปเฮ็ดงานนะ
กางเกงในบ่แห้งจังมาลี อันแล้วมันขี้กากสิขึ้นไม่ไหวใส่กางเกงในบ่แห้ง
เอาละครับเดี๋ยวพี่ลองชีหางทำได้เป็นเรื่องซะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
อะไรคลิปด้วยเว้ย
เป็นเรื่องถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ว่าลืม
พี่ยูเขามาเบิ่งนี่
เฮ็ดกินสู้เว้าเรื่องนี้บ่สิว่าเนาะ
ซุ่มหนีไปคนเดียวหนีตัวจะมาอีกแล้ว
เฮ้ย
ที่จริงเรียบร้อยคนนะครับพี่น้อง
เรียบร้อยเรียบร้อยบอกกันซื้อๆเป็นห่วงหมู่นะครับพี่น้อง
ที่จริงเรียบร้อยคนอยู่ แค่สงสัยว่ามันเป็นอย่างเลย
แค่สงสัยซื้อ
สงสัยเพื่อนนะ
อาจจะใส่ยาสหัวพิษก็ได้
น่าจะใส่รุ่นค่อนเกตนะข้อเกตนะ
ขนาดยังบอกน้องใจบ้านตายเลย
ยิบปิดเนี่ยยิบปิดดูว่ายาสั่งมาเอาแปลงที่ยาสั่ง
อย่าบอกให้
ปิดโบวะ
อย่าบอกให้ย้องเน่ย้องนั่นใน TikTok คนติดตามเป็นหมื่นคนนั่นน่ะ14,000บ่ได้เท่าไหร่นี่แหละ
อ๋อ
มันเก็บลงเหรอวะ
รอหนาลงไหมไหม
โอ้ย
รอหนาลงดิ
มันก็รออยู่มันจะมาคือหมดดิ
คนติดตามเหลือ 200ดิ
เบิ่งเถอะมีไฟฉี่
กาตาคนดังในติ๊กต็อกเลยนะ
อันน่ะไปนั่นใช้บ้านหูรถนี่ ไปบ้านครูบ้านน่ะจีบผู้สาวมาซั่น
เปลี่ยนผ่านกาไตนะ
ว่าเป็นลม
เขาลงโครงการอยู่บ่ตอนนี้ ฮะเขาลงโครงการอยู่บ่
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
เขารวมไปทุกตอนนี้
เขาบอกว่าจะเครื่องไปกดเอาเนาะ
กดได้ซะบ่
ได้
ได้แล้วเนาะ
บ่โอ้ยบ่บอกเว้ย
เพราะไอ้สมัยเกี้ยคนเคยมาจะกินคำปิ่งซะ
แคมปิ้งใช้คนละครึ่งเฮาเหลือ2,400ผมมันได้ใส่
เอาเก็บไว้ได้ซ้ำพอหนู
เอาสั่นมาด้วยแหละ
แคมปิ้งแนวไหนแคมปิ้งกินอย่างเดียวนี่ปิ้งหยังปิ้งหนูบ่
ปิ้งหมูปิ้งหมูสอนมันอยู่
เออเอาไก่มาหมุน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 เลยเลย
มึงสิมุนได้เฟื่องไง
ลองไป
บ่ได้กินกูว่า
บ่ทนดับแล้วมาตัดออกดีๆเอาจะว่าเดี๋ยวเรียกกับมุนเล่นไปนั่งกินไม่นำตัว
ไม่ได้กิน อย่าเมาเหล้าก่อน
หมุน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 นี่กูเมื่อยนั่นหนกับอบไก่อย่างหนึ่ง
โอ้ไม่ได้บังควันมันบอกผิดเลย
เอื้อมพร้อมนี่อ๋อ หนึ่งไก่ที่มันยังได้กินเร็ว
เออหนึ่งนี่ก็ไข่ก็อบบ่
มันมีแนวหนึ่งอยู่
จี้ก็จี้ซะไป
หนึ่งนะมันจืด
เออจี้ก็จี้ก็ได้กินคือกันจี้ก็จี้
มันจืดจืดคือสีแดงเขาเพื่อนพูดติ๊บแล้ว
เอาละบัดนี้เริ่มตึงแล้วเอาละครับพี่น้องครับวันนี้ครับสำหรับวันนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกด Subscribe ครับ ให้ฟงวิน Channel ครับวันนี้ผมครับฟงวินพร้อมทีมงานครับ
ห่วยบางกล่อง
คุณนะ เป็นปุ่มๆเยอะ
ยิงกันเป็นปุ่มๆดิ
เอาครับเดี๋ยวแซ่บน้ำกันครับวันนี้ครับฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
เออ